สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับโบอาแฮนค็อกแล้วก็เรื่องราวของเธอนะว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ได้มีการผ่านมาในชีวิตเธอเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญและนั่นก็อาจจะนำพาไปสู่คำใบ้ที่บอกนะว่าแฮนค็อกเธอนั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับอาณาจักรโบราณในอดีตเหมือนกันก็เป็นได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปโบอาแฮนค็อกเนี่ยเธอนั้นก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญที่ได้ช่วยลูฟี่เอาไว้และนอกจากที่แฮนค็อกเธอนั้นยังมีความเกี่ยวข้องกับเลลี่ซึ่งนั่นก็เพราะว่าในอดีตแฮนค็อกนั้นเคยถูกจับไปเป็นทาสของเผ่ามังกรฟ้าซึ่งในเหตุการณ์ในตอนนั้นฟิชเชอร์ไทเกอร์ได้บุกไปที่แมรี่จัวแล้วก็ได้ปลดปล่อยเหล่าทาสใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้ในตอนนั้นแฮนค็อกเธอนั้นสามารถหลบหนีออกมาได้และก็ในตอนนั้นเนี่ยเลลี่เนี่ยก็ได้ช่วยพวกแฮนค็อกเอาไว้มันก็เลยทำให้แฮนค็อกนั้นสามารถหนีรอดมาได้ใช่ไหมฮะซึ่งประเด็นต่างๆจากเรื่องราวในตอนนั้นเนี่ยการที่แฮนค็อกนั้นถูกจับไปเป็นทาสแล้วก็สามารถหนีรอดออกมาจากเรื่องราวฟิชเชอร์ไทเกอร์เนี่ยก่อนหน้านี้มันก็จะดูเป็นเรื่องราวที่ปกติทั่วไปใช่ไหมฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรื่องนี้นั้นมีความเกี่ยวข้องกับเลลี่และก่อนหน้านี้ก็จะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวที่ซัตเทิลเนี่ยเขานั้นทำการทดลองกับแม่ของบอนนี่ซึ่งทางจินนี่และก็คุมะพวกเขาทั้งสองคนก็เคยเป็นทาสของเผ่ามังกรฟ้ามาก่อนเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมานะว่าการที่แฮนค็อกเธอและก็พวกพี่น้องนั้นถูกจับเป็นทาสเนี่ยมันจะเป็นความบังเอิญหรือว่าพวกแฮนค็อกพวกเธอนั้นถูกจับมาเป็นทาสด้วยความจงใจอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้เป็นเรื่องจงใจให้เกิดขึ้นเนี่ยนั่นก็หมายความว่าพวกแฮนค็อกก็ต้องมีความสำคัญในบางอย่างในตัวพวกเธอใช่ไหมฮะ และแถมพวกแฮนค็อกทั้ง3คนเนี่ยยังถูกให้กินผลปีศาจต่างหากมันก็เลยมีแนวโน้มสูงมากที่พวกแฮนค็อกการที่พวกเธอนั้นถูกจับไปเนี่ยมันจะเป็นเพราะพวกแฮนค็อกพวกเธอนั้นมีสายเลือดหรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่พวกแซเทิร์นเนี่ยต้องการทดลองอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าอเมซอนลิลี่เนี่ยมันคือเกาะที่น่าสนใจนะว่าทำไมเกาะนั้นถึงได้มีแต่ผู้หญิงแล้วก็ทะเลแห่งนั้นเนี่ยเป็นทะเลคัมเบลที่มีเจ้าทะเลอยู่เต็มไปหมดซึ่งความจริงแล้วสถานที่แห่งนั้นมันไม่น่าจะมีใครที่สามารถอาศัยอยู่ได้ใช่ไหมฮะ มันก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมานะว่าที่เกาะเกาะนั้นมันจะมีความเกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกับอาณาจักรโบราณในอดีตอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าอเมซอนลิลี่เนี่ยก็อาจจะเหมือนกับเอลบาฟและก็วาโนะที่มีความเกี่ยวข้องกับจอบอลก่อนๆและก็เทพอนุอาทินิกะและก็อาณาจักรโบราณในอดีตที่ได้มีการต่อสู้กับเหล่า20กษัตริย์ในตอนนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้มันเชื่อมโยงกันเนี่ยเรื่องที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลยนั่นคือเรื่องราวที่เกาะเกาะนี้เนี่ยมันมีชื่อเกาะว่าอเมซอนลิลี่ซึ่งมันบังเอิญไปตรงกับชื่อนะฮะของหนึ่งใน20กษัตริย์ในตอนนั้น ซึ่งนั่นก็คือราชินีลิลี่ตัวแทนจากอาณาจักรอาราบาตาที่ได้มีการเข้าร่วมในตอนนั้น และหลังจากจบสงครามลิลี่เนี่ยเธอนั้นก็ได้กลับไปที่อาราบาตาและก็ได้หายตัวไปใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิดเรื่องน่าสนใจ2ประเด็นเกิดขึ้นนะว่าอเมซอนลิลี่และก็ราชินีลิลี่เนี่ยทั้งสองอย่างนี้เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดราชินีลิลี่การที่เธอนั้นหายตัวไปแล้วมาอยู่ที่อเมซอนลิลี่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงเหมือนกันที่มันจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าก็ลองคิดดูเนาะอเมซอนลิลี่มันคือสถานที่ที่มีเจ้าทะเลอยู่เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันก็หมายจะเป็นสถานที่ซ่อนตัวที่มันดีมากนะฮะ และถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้นั้นเป็นเรื่องจริงเนี่ย นั่นก็อาจจะหมายความว่าโบอาแฮนค็อกเธอนั้นก็จะมีโอกาสเป็นลูกหลานของราชินีลิลลี่ซึ่งนั่นก็จะทำให้เธอนั้นมีเชื้อสายตระกูลดีนะฮะแต่ว่าก็อาจจะมีสายเลือดเป็นแค่นิดเดียวเท่านั้น และนั่นก็อาจจะทำให้แฮนค็อกกับวีวีนั้นเป็นเครือญาติเดียวกันนั่นแหละแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ไม่น่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือถ้าเกิดราชินีลิลลี่เธอนั้นมาอยู่ที่อเมซอนลิลลี่โดยที่เธอเนี่ยพาเหล่าคนจากอาณาจักรโบราณนั้นหนีมาด้วยนั่นมันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะเป็นการบอกใบ้หรือเปล่าว่าแฮนค็อกเธอนั้นมีเชื้อสายมาจากคนอาณาจักรโบราณที่ราชินีลิลลี่นั้นได้ช่วยเอาไว้มันก็เลยทำให้คนที่นั่นเนี่ยตั้งชื่อเกาะอเมซอนลิลลี่ตามชื่อของราชินีลิลลี่ที่ได้มีการช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องราว2อย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกหรือเปล่านะแฮนค็อกเธอนั้นจะมีสายเลือดโบราณในอดีตหรือไม่แฮนค็อกเนี่ยอาจจะมีสายเลือดราชินีลิลลี่ที่มันไหลเวียนอยู่ในตัวเธออะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจที่แฮนค็อกจะถูกจับไปเป็นทาสและก็ให้กินผลปีศาจอะไรแบบนี้นะฮะ และมันก็จะไม่น่าแปลกใจที่ตัวละครแฮนค็อกเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับลูฟี่และก็ดูชอบลูฟี่ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูและก็รอลุ้นกันนะว่าหลังจากนี้เนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับแฮนค็อกอเมซอนลิลลี่และก็ราชินีลิลลี่มันจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกันแบบนี้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ